วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ วันนี้มีเรื่องท้าทายนะ จะต้องตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีเรื่องที่ทำให้ผิดใจกับคนรอบข้าง ไม่ค่อยสบายอกสบายใจ แต่เราจำเป็นต้องทำไม่อย่างนั้นงานไม่เสร็จ แล้วต้องบอกไปด้วยนะว่าตัวเองวันนี้ค่อนข้างที่จะอารมณ์หงุดหงิดประมาณนึง ค่อนข้างดุค่อนข้างโหด ส่วนเรื่องการเงินก็อาจจะเป็นหนึ่งเรื่องที่ทำให้เราหงุดหงิดใจนะคะเอ่อมีโอกาสที่จะได้เงินคืน หรือว่ามีของที่ใครไปยืมมามีโอกาสจะได้รับคืน แต่มันไม่ครบไม่สมบูรณ์ ไม่เป็นไปตามที่ตกลงนะคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้น่าหงุดหงิดจังเลย วิธีการเยียวยาคือการกลับไปหาคนรักหรือคนที่อยู่กับครอบครัวของเราจะดีมากๆ คนมีคู่มีความสุขตามอัตภาพนะคะ มีการมีความพร้อมหน้าพร้อมตา คนโสดก็ได้อยู่กับครอบครัวหรือคนที่ถูกใจ แต่อาจจะยังไม่ใช่คนรักของเราซะทีเดียว วันนี้ถ้ามีใครที่ทำให้หงุดหงิดใจไพ่บอกว่าต้องเคลียร์ต้องอธิบาย อย่ายอมให้ใครมาว่าเราฟรี ดวงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนวันอังคารนะคะ วันนี้ไพ่บอกว่าให้ระวังการมีปากเสียงหรือการทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง หรือมีใครมาพูดจาบั่นทอนใจให้เราไม่สบายใจ อาจจะมีเรื่องให้นอนไม่หลับหรือกวนจิตใจอยู่ประมาณนึงนะคะ แต่มันก็จะเป็นเวลาสั้นๆเท่านั้นเอง ขอให้มีกำลังใจมากๆ ทีนี้เรื่องการเงินเป็นเรื่องที่ไม่น่าห่วงเลย ใครที่รอเงินหรือรอทรัพย์สินมีโอกาสดีๆที่จะได้นะคะ เอ่อ มีโอกาสนอกถ้าไม่ใช่การเงินก็อาจจะมีของบางอย่างถูกใจ มีสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุข มีความเพียบพร้อมประมาณหนึ่ง ส่วนเรื่องความรัก คนมีคู่ความรักไม่หมือหวือหวา แต่ว่าคุยกันได้เรื่อยๆนะคะ คนโสดก็มีความสุขตามอัตภาพ ชอบใครก็มีโอกาสได้คุยแต่ยังไม่ได้พัฒนา วันนี้นะ สิ่งหนึ่งที่เห็นเรื่องการกังวลก็คือถ้าเกิดว่าเจอใครบางคนที่เราอยากจะช่วยเขาจังแต่ช่วยไม่ได้ บางทีเราต้องปล่อยเขานะคะ ให้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเอง คุณไม่สามารถดูแลทุกคนได้นะ ดวงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของคนวันพุธนะคะ วันนี้เรื่องการงานหรือเรื่องทั่วไปไพ่บอกว่ามีเกณฑ์จะได้ออกจากบ้านเล็กๆน้อยๆใกล้ๆนะ ไปหรือบางครั้งอาจจะได้ไปบ่อยๆด้วยซ้ำ มีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีข้อมูลบางสิ่งบางอย่างที่จะไปต่อยอดนะ วันนี้หรือบางทีอาจจะได้มีการเกี่ยวข้องกับคนอายุน้อยกว่า ส่วนเรื่องการเงินต้องบอกก่อนว่าวันนี้ค่อนข้างที่จะอึดอัดเหลือเกิน มีเรื่องต้องเสียเงินระวังนะคะ ระวังทำนู่นทำนี่พังหรือระวังเงินหายนะ ต้องบอกก่อนระวังทำข้าวของพังด้วย ดูแลดีๆโทรศัพท์อย่าทำตกน้ำนะจ๊ะ ส่วนเรื่องความรักไพ่บอกว่าคนมีคู่เป็นความรักที่ค่อนข้างจะลงตัวแล้วนะคะ มีความสุขกันพอประมาณ เรียกว่าไม่สุขสบายใจ ส่วนคน ส่วนคนโสดก็มีโอกาสที่จะได้พบได้คุยได้เจอใครที่อยากจะเจอหรือรอใครอยู่ก็มีโอกาสได้ข้อมูลจากเขา สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือคุณ อย่ากลัวนะคะ ถ้ามีปัญหาคุณต้องจัดการให้เร็วที่สุดด้วยตัว ดวงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ วันนี้คุณจะถ้าใครรอคอยประกาศอะไรบางสิ่งบางอย่างก็จะได้รับข่าวสารแล้วนะคะ ถึงการตัดสินถึงการประกาศอะไรบางอย่าง คุณจะได้รู้แหละว่าจะไปต่อหรือเปล่า วันนี้นะไพ่อยากจะเตือนนิดนึงว่าระวังเรื่องการขับรถเร็ว ระวังโดนใบสั่งใบปรับ หรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆจะมีความขลุกขลักในการเดินทางหน่อยนะคะ เรื่องเอ่อแล้วก็ ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่คุณคุยกับใครขอให้สื่อสารกันให้ดีระวังข้อมูลตกหล่นแล้วจะมีปัญหา ความรักนะดูอึดอัดยังไงก็ไม่รู้คนโสดระวังมีคนที่ไม่ค่อยจริงใจเข้ามาหาคุณ ส่วนเรื่องความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วให้ระวังการหึงหวงซึ่งกันและกัน ทีนี้ไพ่อยากจะบอกว่าวันนี้ก่อนที่จะตัดสินใจก่อนที่จะจัดใครว่าดีหรือไม่ดีหรือจะทำอะไรขอให้คุยขอให้หาข้อมูลคิดดีๆก่อนนะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาภายหลังวันนี้เป็นวันที่ต้องคิดหนักๆดวงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ วันนี้การเดินทางค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะได้ไปไหนก็ไม่รู้ออกจากบ้านไปแบบไม่ได้ทันตั้งตัวนะคะ ปุบปับออกไปเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีโอกาสได้ติดต่อสื่อสาร ใครที่คิดว่าไม่น่าจะได้คุยกับเขา แต่ว่าวันนี้มีโอกาสที่จะเข้าถึงตัวเขาได้ ข้อมูลบางอย่างที่รอคอยเราก็ได้มาในวันนี้ งานการติดต่อสื่อสารค่อนข้างราบรื่น แต่ไพ่อยากจะให้ระวังเรื่องการเงินนะคะระวังลืมกระเป๋าตังค์ระวังโดนล้วงกระเป๋า ระวังขโมยขโจรนะคะ เอ่อ ข้าวของเครื่องใช้ของเราไปไหนมาไหน ดูดีๆ อย่าไปลืม อย่าไปวางทิ้งไว้ เพราะมีโอกาสจะหายได้ อีกอย่างหนึ่งนะ ความรักหรือคนรอบตัว ทั้งคนมีคู่และคนโสดนะคะ อันนี้ให้ระวังการมีปากเสียงกับเพื่อนกับทั้งคนรักแล้วก็คนในครอบครัวหรือเพื่อนหรือคนสนิท วันนี้มีเรื่องให้ไม่ค่อยสบายใจ อีกอย่างหนึ่งให้ระวังเป็นหวัดเป็นไอด้วยนะคะ หัวใจเต้นค่อนข้างไม่ปกติวันนี้อาจจะเหนื่อยเป็นพิเศษต้องดู ดวงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ วันนี้คนที่เกิดวันเสาร์มีโอกาสที่จะพบปะเพื่อนฝูงหรือว่าคนในแวดล้อมนะคะ มีเรื่องงานรื่นเริงปาร์ตี้หรือมีโอกาสได้ไปงาน งานเลี้ยงงานบุญงานอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชื่นมื่นดูพอสมควรเนาะ มีเรื่องโชคดีเรื่องอาหารการกินนะคะ และแต่ว่าเรื่องการเงินอยากจะให้ระมัดระวังในการใช้จ่ายจะหมดไปกับเรื่องการเดินทางซะมากกว่าค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นรถราของตัวเองหรือการเดินทางไปที่ไหนสักแห่งต้องใช้เงินในช่วงนี้ มีเกณฑ์การเดินทางออกจากบ้านนะคะ ไปนู่นมานี่จะช่วงนี้นะคะ อากาศร้อนระวังอารมณ์ด้วยค่อนข้างที่จะหงุดหงิดเป็นพิเศษ ส่วนเรื่องความรักนะ ท่านที่มีคู่นะช่วงนี้อาจจะมึนๆตึงๆใส่กันปัญหายังไม่รับการคลี่คลายสักเท่าไหร่นะคะ ก็ยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ส่วนคนมีคู่ตอนส่วนคนโสดวันนี้ก็ยังโสดไปเรื่อยๆนะยังหาใครสถานการณ์ความรัก ดวงวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นอีกวันที่คุณจะได้อยู่ล้อมรอบ พร้อมหน้าพร้อมตากับคนในครอบครัว หรืออยู่ใน safe zone ของตัวเอง ถึงจะอยู่คนเดียวก็อยู่ในมุมที่คุณสบายใจที่สุด ทำอาหารกินเองนะคะ หรือว่าหรือถ้าเกิดไม่งั้นก็ออกจากก็จะไปมาไหนมาไหนกับคนในครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาไปกินข้าวด้วยกัน หรือว่าบางคนเอาเข้ามากินด้วยกัน สังสรรค์กันในเป็นช่วงสบายๆของคุณนะ เป็นวัน happy happy การเงินอะไรที่คาดว่าน่าจะได้รับก็มีโอกาสได้รับ อะไรที่จะจ่ายก็เป็นเกณฑ์เรียกว่าควบคุมได้นะคะเอาหลุด ส่วนคนส่วนเรื่องมีคู่เรื่องเรื่องความรัก คนมีคู่ค่อนข้าง happy นะคะ อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาอย่างที่ว่า แต่คนโสดเนี่ยสเปคค่อนข้างสูง อยากมีแฟนแต่ว่าไม่เจอคนที่ถูกใจสักทีสเปคสูงลิ่วเลย วันนี้ไพ่วีบอกอีกว่า ถ้าอยากจะลงมือเปลี่ยนแปลงอะไรเปลี่ยนโฉม หรือว่าเข้าร้านตัดผมทำให้ตัวเองดูดีจัดการ